สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมดามแบบบอยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปากกานะครับ เขียนไม่ติดนะครับ แท่งนี้เก็บไว้นานพอสมควรนะครับนำมาเขียนใหม่ก็ไม่ติด ซึ่งบางท่านอาจจะเจอปัญหาเรื่องของปากกาที่เขียนไม่ติดด้วยการเก็บไว้นานๆหรือว่าบางทีซื้อมาใหม่ๆ แกะห่อออกมาก็เขียนก็บางทีก็ไม่ติดหรือว่าติดแล้วเขียนไม่สม่ำเสมอนะครับ ผมเนี่ยอย่างเนี้ยเขียนเนี่ย ไม่ออกเลยครับ เดี๋ยวเราแก้ไขปัญหากันดูนะครับ ผมก่อนที่เราจะทิ้งไปนะครับผมจะแกะหัวออกมาครับ มันก็แกะได้เอาไส้ออกมาเลย นะครับ ผมจะใช้วิธีการ เอาไฟแช็กนะครับ มาหล่นนะครับ หล่นแป๊บเดียวนะครับไม่นาน ประมาณไม่เกินห้าวินะครับ ผม แล้วก็ระวังพลาสติกละลายด้วยนะครับ ผม เดี๋ยวทิ้งสักแป๊บนะครับ ผม นี่มันก็จะร้อนๆ บางทีมันอาจจะ พวกหมึกมันแข็งตัวนะครับลนให้มันอ่อนหน่อย นะครับ ให้มันละลาย ไม่ติดนะครับผม น่าติดแล้วนะครับผม นี่ ติดแล้วครับผม ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวว่าใช้ได้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็ละลายตรงนี้ให้มันแบบว่า มัน เหมือนคนละลายสักหน่อยนะครับผมนี่ โอเค ก็สำเร็จนะครับใช้งานได้แล้วโอเคครับคลิปนี้ก็นำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับใครที่มีปัญหาก็ลองแก้ไขแบบนี้ดูนะครับก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ